ส่วนประกอบของเครือข่าย ในชีวิตประจำวันของเรานั้นเกี่ยวข้องกับระบบเครือข่ายตลอดเวลา เพราะทุกการติดต่อสื่อสารนั้นต้องผ่านระบบเครือข่ายมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ เอส เอ็ม เอส เอ ที เอ็ม วิทยุ โทรทัศน์ ล้วนเป็นระบบเครือข่ายทั้งนั้น โดยที่อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในที่นี้จะกล่าวถึงส่วนประกอบพื้นฐานของเครือข่าย ซึ่งประกอบไปด้วย เครื่องบริการข้อมูล เครื่องลูกข่ายสถานี การ์ดเครือข่าย สายเคเบิล ฮับและสวิตช์ และระบบปฏิบัติการเครือข่าย เครื่องศูนย์บริการข้อมูล หรือมักเรียกว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่บริการทรัพยากรให้กับเครื่องลูกข่ายบนเครือข่าย เช่น บริการไฟล์เซิร์ฟเวอร์ บริการเว็บเซิร์ฟเวอร์ เป็นต้น เนื่องจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์มักต้องรับภารกิจหนักในระบบ จึงมักใช้เครื่องที่มีขีดความสามารถสูงมาเป็นเครื่องแม่ข่าย เครื่องลูกข่ายหรือ Client เป็นคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่าย ซึ่งอาจเรียกว่า Workstation ก็ได้ โดยมักเป็นเครื่องของผู้ใช้งานทั่วไปสำหรับติดต่อเพื่อขอบริการจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งสามารถจะขอหรือนำซอฟต์แวร์ รวมทั้งข้อมูลจากเครื่องแม่ข่ายมาประมวลผลใช้งานได้ และยังติดต่อสื่อสารรับส่งข้อมูลกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆในเครือข่ายได้ การ์ดเครือข่าย แผงวงจรสำหรับใช้ในการเชื่อมต่อสายสัญญาณของเครือข่าย คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในเครือข่ายจะต้องมีอุปกรณ์นี้ หน้าที่ของการ์ดก็คือ แปลงสัญญาณจากคอมพิวเตอร์ส่งผ่านไปตามสายสัญญาณ ทำให้คอมพิวเตอร์ในเครือข่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ สายเคเบิล เครือข่ายคอมพิวเตอร์จำเป็นต้องมีสายเคเบิลเพื่อใช้สำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ต่างๆ ให้อยู่บนเครือข่ายเดียวกันเพื่อสื่อสารกันได้ นอกจากนี้เครือข่ายยังสามารถสื่อสารระหว่างกันโดยไม่ใช้สายก็ได้ ซึ่งเรียกว่าเครือข่ายไร้สาย โดยสามารถใช้คลื่นวิทยุหรืออินฟราเรดเป็นตัวกลางในการนำพาสัญญาณ อีกทั้งยังสามารถนำเครือข่ายแบบมีสาย และเครือข่ายแบบไร้สาย มาเชื่อมต่อเข้ากันเป็นเครือข่ายเดียวกันได้ ฮับและสวิตช์ อุปกรณ์ฮับและสวิตช์ใช้เป็นศูนย์กลางของสายเคเบิลที่เชื่อมต่อเครือข่ายเข้าด้วยกัน ซึ่งฮับหรือสวิตช์นั้นจะมีพอร์ตเพื่อให้สายเคเบิลเชื่อมต่อเข้าระหว่างฮับกับคอมพิวเตอร์ โดยจำนวนพอร์ตขึ้นอยู่กับแต่ละชนิด เช่น แบบ สี่ พอร์ต แปด พอร์ต สิบหก หรือ ยี่สิบสี่ พอร์ต และยังสามารถนำฮับหรือสวิตช์หลาย ๆ ตัวมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เพื่อขยายเครือข่ายได้อีกด้วย ระบบปฏิบัติการเครือข่าย เครื่องแม่ข่ายของระบบจำเป็นต้องติดตั้งระบบปฏิบัติการเครือข่ายไว้ เพื่อทำหน้าที่ควบคุมและรองรับการทำงานของเครือข่าย เครือข่ายที่มีประสิทธิภาพจำเป็นต้องพึ่งซอฟต์แวร์เครือข่ายที่มีประสิทธิภาพตามด้วยเช่นกัน รูปแบบของเครือข่ายแบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ เครือข่าย Client Server และเครือข่ายแบบ Peer to Peer เครือข่ายแบบ Client Server เป็นเครือข่ายที่มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งทำหน้าที่เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ไว้คอยบริการข้อมูลให้กับลูกเครือข่าย โดยมีฮับหรือสวิตช์เป็นตัวกลาง คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะถูกต่อเข้ากับฮับเพื่อทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างกัน และสามารถขอใช้บริการเว็บเซิร์ฟเวอร์ เมลเซิร์ฟเวอร์ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ และปรินต์เซิร์ฟเวอร์ได้ เครือข่ายประเภทนี้อาจมีเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งทำหน้าที่หลาย ๆ หน้าที่บนเครื่องเดียว หรือทำหน้าที่เฉพาะเลยก็ได้ เว็บเซิร์ฟเวอร์คือบริการ เอช ที ที พี Hypertext Transfer Protocol เพื่อให้ผู้ใช้สามารถอ่านข้อมูลทั้งภาพและเสียง ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ เช่น บริการเว็บ ไทยออล ดอท คอม บริการเว็บ โลคอลโฮสต์ ดอท คอม หรือเว็บไซต์อื่น ๆ เป็นต้น Mail Server คือเครื่องบริการรับส่งจดหมายสำหรับสมาชิก บริการที่มีให้ใช้ เช่น ส่งจดหมาย รับจดหมาย หรือการมี Address Book ตัวอย่าง Mail Server ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไป ได้แก่ Hotmail หรือ Thaimail เป็นต้น File Server คือเซิร์ฟเวอร์ที่มีหน้าที่จัดเก็บไฟล์ โดยการจัดเก็บไฟล์นั้นจะทำเสมือนฮาร์ดดิสก์ศูนย์รวม เสมือนว่าผู้ใช้งานทุกคนมีที่เก็บข้อมูลอยู่ที่เดียว สามารถดูแลรักษาข้อมูลได้ง่าย และป้องกันความซ้ำซ้อนของข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวสามารถแชร์ให้กับเครื่อง Client ได้ โดยปกติแล้วเซิร์ฟเวอร์ไม่มีหน้าที่ต้องประมวลผลข้อมูลเหล่านี้ เป็นเพียงแหล่งเก็บข้อมูลเท่านั้น กล่าวง่ายๆก็คือไฟล์เซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่เหมือน Input-Output สำหรับไฟล์ Print Server คือเซิร์ฟเวอร์ที่มีหน้าที่ในการจัดการแบ่งปรินเตอร์ในสำนักงาน จากเครื่องปรินเตอร์เครื่องเดียวใช้งานกับคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว ทำให้ผู้อื่นใช้คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นสามารถสั่งปริ้นผ่าน Print Server ได้ หน้าที่หลักๆของ Print Server คือช่วยในการแบ่งปัน จัดคิว และจัดการเรื่องไฟล์ Snooping เป็นต้น ข้อดีข้อเสียของระบบ Client Server ข้อดีคือ เป็นเครือข่ายที่มีเสถียรภาพสูง และการเพิ่มสถานีเครือข่ายสามารถเพิ่มได้ง่ายตามที่ต้องการ มีระบบความปลอดภัยสูง ทางด้านระบบความปลอดภัยในฐานข้อมูล หรือการจัดการสิทธิการใช้งานของ User ข้อเสียคือ มีการลงทุนสูง และในการติดตั้งจำเป็นต้องพึ่งพาผู้ควบคุมระบบที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ เครือข่ายแบบ Peer to Peer เป็นระบบที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องบนเครือข่ายมีฐานะเท่าเทียมกัน โดยที่ทุกเครื่องจะต่อสายเคเบิลเข้ากับฮับหรือสวิตช์ ทุกเครื่องสามารถใช้ไฟล์ในเครื่องอื่นได้ และสามารถให้เครื่องอื่นมาใช้ไฟล์ของตนเองได้เช่นกัน ระบบเครือข่ายประเภทนี้มักจะใช้งานภายในหน่วยงานหรือองค์กรที่มีขนาดเล็ก ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เกิน สิบ เครื่อง อาจมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยในระบบ เนื่องจากข้อมูลที่เป็นความลับจะถูกส่งไปสู่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นด้วยเช่นกัน ข้อดีของระบบเครือข่ายแบบ Peer to Peer คือ ลงทุนต่ำ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้ดูแลระบบ และติดตั้งง่าย ข้อเสียคือ มีขีดความสามารถจำกัด มีระบบความปลอดภัยค่อนข้างต่ำ ทั้งในด้านการจัดการข้อมูลและการกำหนดสิทธิใช้งานของ User มีปัญหาเกี่ยวกับการขยายเครือข่าย เนื่องจากหากมีจำนวนเครื่องเพิ่มมากขึ้น จะส่งผลต่อความเร็วของระบบที่ช้าลงได้อย่างเห็นได้ชัด อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อระหว่างเครือข่าย ได้แก่ Repeater Hub Switch Bridge Router และ Gateway Repeater ในระบบแลนโดยทั่วไปนั้น ยิ่งคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องอยู่ไกลกันมากเท่าไหร่ สัญญาณที่จะส่งถึงกันก็จะเริ่มเพี้ยนและจางหายไปในที่สุด จึงต้องมีอุปกรณ์เสริมพิเศษที่เรียกกันว่า Repeater ขึ้นมา ทำหน้าที่ในการทวนสัญญาณ คือช่วยขยายสัญญาณไฟฟ้าที่ส่งบนสายแลนให้แรงขึ้น และจัดรูปสัญญาณที่เพี้ยนให้กลับไปเหมือนเดิม จากนั้นจึงค่อยส่งต่อไป Hub ทำหน้าที่เปรียบเสมือนศูนย์กลางที่กระจายข้อมูล ช่วยให้คอมพิวเตอร์ต่างๆบนเครือข่ายสามารถสื่อสารถึงกันได้ คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะต่อเข้ากับ Hub โดยสายเคเบิล และส่งข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งโดยผ่าน Hub Hub ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาข้อมูล หรือปลายทางของข้อมูลที่จะส่งไปได้ ดังนั้น Hub จะส่งข้อมูลไปให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับ Hub ทุกเครื่อง รวมถึงเครื่องที่ส่งข้อมูลด้วย Hub ไม่สามารถรับและส่งข้อมูลพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน จึงทำให้ Hub ทำงานช้ากว่าสวิตช์ การเชื่อมต่อแบบนี้ หากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เปิดเครื่องใช้งานอยู่ เครื่องลูกข่ายก็จะไม่สามารถใช้งานบริการอินเทอร์เน็ตได้เลย สวิตช์คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก Hub ลักษณะทางกายภาพของ Network Switch นั้นจะเหมือนกับ Network Hub ทุกอย่าง แตกต่างกันตรงที่ Hub นั้นจะเลือกส่งข้อมูลถึงผู้รับเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ทำให้เครือข่ายที่ใช้สวิตช์มีความเร็วสูงกว่าเครือข่ายที่ใช้ Hub และมีความปลอดภัยสูงกว่า สามารถรับส่งข้อมูลได้ในเวลาเดียวกัน Bridge เป็นอุปกรณ์เชื่อมโยงเครือข่ายสองเครือข่ายที่แยกจากกัน เสมือนสะพานเชื่อมโยงระหว่างสองเครือข่าย Bridge มีความสามารถมากกว่า Hub และ Repeater กล่าวคือ สามารถกรองข้อมูลที่จะส่งได้ โดยตรวจสอบว่าข้อมูลที่จะส่งนั้นมีปลายทางอยู่ที่ใด หากปลายทางเครื่องอยู่ภายใน segment เดียวกันกับเครื่องส่ง ก็จะส่งข้อมูลนั้นไปใน segment เดียวกันเท่านั้น แต่หากปลายทางของเครื่องอยู่ที่ segment อื่น ก็จะส่งข้อมูลนั้นไปใน segment ที่มีเครื่องปลายทางอยู่เท่านั้น ทำให้สามารถจัดการความหนาแน่นของข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เราเตอร์จะช่วยให้เครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ สามารถสื่อสารกันได้ และสามารถส่งผ่านข้อมูลระหว่างสองเครือข่าย เช่น ระหว่างเครือข่ายในบ้านกับอินเทอร์เน็ต โดยที่มีทั้งแบบมีสายและไร้สาย จากภาพ เมื่อต่อสาย ดี เอส แอล ผ่านโมเด็มแล้ว จะต่อสายเคเบิลเข้ากับเราเตอร์ก่อน แล้วค่อยต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบ การต่อแบบนี้ เครื่องทุกเครื่องจะสามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้ ถึงแม้ว่าเครื่องแม่ข่ายจะปิดอยู่ก็ตาม นอกจากนี้ เราเตอร์ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยในตัว คือ ไฟร์วอลล์ ทำให้เราเตอร์มีราคาแพงกว่าฮับและสวิตช์ และเกตเวย์ เกตเวย์เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆ ช่วยให้เครือข่ายคอมพิวเตอร์สองเครือข่ายที่มีความแตกต่างกัน คือ มีโปรโตคอลที่ต่างกัน มีขนาดที่ต่างกัน หรือมีระบบปฏิบัติการที่ต่างกัน เช่นเครื่อง พี ซี และเครื่อง Mac ทำให้สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายระหว่างกันได้ ทางผู้จัดทำหวังว่าสื่อวิดีโอชิ้นนี้จะช่วยให้ความรู้กับผู้ชมในเรื่องของระบบเครือข่ายได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ